เรือ เอ็ม สามห้าศูนย์ เป็นเรือสำหรับผลิตจัดเก็บและขนถ่ายน้ำมันหรือ FPSO ออกแบบและสร้างโดยบริษัทต้าเหลียน Shipbuilding Industry จำกัด และบริษัท China State Shipbuilding Corporation จำกัด ล่าสุดเรือลำนี้ได้ถูกส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วที่เมืองต้าเหลียนมณฑลเหลียวหนิง FPSO ได้รับการขนานนามว่าเป็นโรงงานน้ำมันนอกชายฝั่งที่เชื่อมต่อบ่อน้ำมันใต้ทะเลกับแท่นขุดเจาะเพื่อสกัดแปรรูปจัดเก็บและขนส่งน้ำมันและก๊าซ
适用于全球多个海域的
เรือเอ็มสามห้าศูนย์ มีความยาวสามร้อยหกสิบสี่เมตรกว้างหกสิบสี่เมตร
油气开发作业，每天可以处理原油二十二，
ลึกสามสิบสามเมตร
同时设计寿命三十年以上，能够承受飓风，
ปัจจุบันเป็นเรือเอฟพี เอส โอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
相当于占地十平方公里的。
ผู้จัดการโครงการระบุว่าเรือลำนี้สามารถแปรรูปน้ำมันดิบได้ สองแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวัน เทียบเท่ากับโรงงานแปรรูปน้ำมันดิบและก๊าซขนาด สิบ ตารางกิโลเมตร สามารถใช้งานได้นานกว่า สามสิบ ปี FPSO ยังเป็นฐานการผลิตน้ำมันนอกชายฝั่งขนาดใหญ่ที่มีความคล่องตัวสูง สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำมันได้อย่างรวดเร็ว
船共有房间八十间，
บนเรือมีห้องพักแปดสิบ ห้อง และสามารถรองรับผู้โดยสารได้
可同时容纳一百五十八人居住。
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน